นี่บัตรคอนเสิร์ตนะครับแบบปี 2006 นะ เนี่ยนะเป็นกระดาษแบบนี้เลยนะครับเป็นกระดาษล้วนๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ปี 2023 นะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบการ์ดแล้วอ่ะ ก็ถือว่าดีขึ้นมานะครับ โอเคนะเข้าใจกันแล้วนะ แล้วเจอกัน 50ไอ้ นี่นะครับรถ 50Cent นะครับนี่ มาแล้วนะครับโอ้มองไม่เห็นเลยเอ้ย 50cent ข้างหน้าไหมไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ นี่
นี่ 50cent นะครับนี่รถ 50cent นะ ไม่รู้ว่า 50cent นั่งคันไหนนะครับไปแล้วนะครับ
โอ้นี่ยายอยู่
ใช่ไปแล้วนะครับเอาแล้วครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้มาหาลูกพี่ใหญ่นะครับไซบึกนะครับ หลังจากที่ผ่านไป ประมาณ17 ปีแล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ 50Cent นะครับวันนี้นะวันที่19นะอยู่เมืองทองนะครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะครับนี่นะครับบัตร17 ปีที่แล้วนะ นี่นะบัตร ปี 2006 นะครับนี่นะ 50Cent นะอันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับนี่บัตรเก่านะ นี่บัตรนะ17 ปีนะครับบัตรนี้เก็บไว้นะ17 ปีนะครับ นี่นะ17 ปีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ50แล้วครับกับ Champ yummy นะวันนี้เรามาอยู่ที่ Impact นะครับเมืองทองธานีนะ วันนี้จะมาดูคอนเสิร์ต 50Cent กันครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในเลยนะ สำหรับ แฟนคลับนะที่ชอบนะรอมา17 ปีนะครับได้เจอกันอีกทีนะลูกพี่ใหญ่เอ้ย ของแท้วะลูกพี่ใหญ่วะ เข้ามาผ่านด่านตรวจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูบรรยากาศข้างในนะ ตอนนี้เรามาเร็วนะคนก็กำลังทยอยเข้าเรื่อยๆนะกาศเข้ามาด้านในนะอันนี้ก็จะเข้าไปถ่ายรูปกับ photo backdrop นะครับ 50Cent นะครับ คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้นะได้ใกล้จะถึงเวลาที่ทำการแสดงแล้วนะครับอ๋อดูคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่บัตรคอนเสิร์ตนะครับแบบ ปี 2006 นะ เนี่ยนะเป็นกระดาษแบบนี้เลยนะครับเป็นกระดาษล้วนๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ปี 2023 นะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ การ์ดแล้วอ่ะ ก็ถือว่าดีขึ้นมานะครับ โอเคนะเข้าใจกันแล้วนะ แล้วเจอกัน 50ไอ้ จบไปแล้วครับสำหรับคอนเสิร์ต 50cent นะครับ จบไปแล้วนะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย นี่ยายโยมขึ้นรถแล้ว
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ 50 Cent
ไม่พวกแก๊ง
แก๊งเขาวันนี้ยายโยม นี่นะครับรถ 50 Cent นะครับ นี่ มาแล้วนะครับ โอ้มองไม่เห็นเลยเฮ้ย 50 Cent ข้างหน้าไหมไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ นี่
นี่ 50 Cent นะครับ นี่รถ 50 Cent นะ ไม่รู้ว่า 50 Cent นั่งคันไหนนะครับ ไปแล้วนะครับ
โอ้นี่ยายโย
ใช่ ไปแล้วนะครับเอาแล้วครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย 50 Cent ลูกพี่ใหญ่ แล้วครับกับ Champ yummy นะวันนี้เรามาอยู่ที่ Impact นะครับ เมืองทองธานีนะ วันนี้จะมาดูคอนเสิร์ต 50 Cent กันนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในเลยนะ สำหรับ แฟนคลับนะที่ชอบนะ รอมา 17 ปีนะครับ ได้เจอกันอีกทีนะ ลูกพี่ใหญ่เอ้ย ของแท้วะลูกพี่ใหญ่วะ